รายการ Hello Health สนับสนุนโดย EMIO Detox ด้วยใยอาหาร Prebiotic วางจำหน่ายบนเชลฟ์อาหารเสริมในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
สวัสดีค่ะ หมอพิงค์นะคะ วันนี้อย่างที่สัญญากันไว้นะคะ เราจะมาพูดในเรื่องของ Probiotics นะคะสำหรับใครที่เคยฟัง episode ก่อนหน้ามาแล้ว ก็น่าจะพอเดาได้แล้วนะคะว่า Probiotics คืออะไร Probiotics ก็คือแบคทีเรียดีในลำไส้ที่เราพูดถึงกันมาตลอดนั่นเองค่ะ Prebiotic นะคะ คือใยอาหารที่เป็นอาหารของแบคทีเรียดีในลำไส้ ส่วนแบคทีเรียดีในลำไส้เราเรียกเขาว่า Probiotics นั่นเองค่ะ สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือ Probiotics เป็นสิ่งมีชีวิต และต้องได้รับการศึกษายอมรับนะคะ ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกาย อย่างเช่นพวกแลคโตบาซิลัสนะคะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นแบคทีเรียทั่วไปอะไรก็ได้นะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะพบ Probiotics ได้ในอาหารพวกโยเกิร์ต ซาวคราว กิมจิ เป็นต้นค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเข้าไปนะคะ อาหารจะถูกลำเลียงไปตามระบบทางเดินอาหาร และย่อยในกระเพาะอาหาร อาหารบางส่วนและใยอาหารที่ไม่ถูกย่อย จะถูกลำเลียงต่อไปยังลำไส้เล็ก และลำไส้ใหญ่ตามลำดับค่ะ พวกแบคทีเรียเหล่านี้ หรือ Probiotics ก็จะเข้ามาจัดการกับเศษอาหาร โดยเฉพาะใยอาหาร Prebiotics ผ่านกระบวนการหมักทำให้ได้สิ่งสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่า Short Chain Fatty Acid อย่างที่เราคุยกันไปในคราวที่แล้วนะคะ Short Chain Fatty Acid คือกรดไขมันที่มีประโยชน์อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นลดความเสี่ยงเรื่องโรคมะเร็ง โรคอ้วนลงพุง โรคหัวใจและหลอดเลือด และอื่นๆอีกมากมายค่ะ นอกจากการหมักใยอาหารเปลี่ยนเป็นพลังงานให้เราได้ใช้แล้วนะคะ เจ้า Probiotics เหล่านี้ยังช่วยจัดการเรื่องยา ฮอร์โมน และสารพิษต่างๆ ที่ผ่านเข้ามายังลำไส้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ของ Probiotics นะคะ ก็คือ หนึ่ง เปลี่ยนเศษอาหารเป็นกรดไขมันสายสั้น ผ่านกระบวนการหมัก ซึ่งกรดไขมันสายสั้นนี้จะเป็นแหล่งพลังงานให้กับร่างกายเราค่ะ สอง สังเคราะห์วิตามิน บี กรดโฟลิก วิตามิน เค และกรดอะมิโนที่จำเป็นต่างๆ สาม จัดการกับยาและสารพิษต่างๆ สี่ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียก่อโรคที่ลุกลามทางเดินอาหาร เสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผนังลำไส้ ส่งเสริมการทำงานของระบบย่อยอาหารค่ะ สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือ ระบบทางเดินอาหารของเราไม่ได้ทำงานอย่างลำพังนะคะ เขาทำงานร่วมกับระบบอื่นๆในร่างกายด้วย อย่างระบบภูมิคุ้มกัน ซึ่งโรคในระบบภูมิคุ้มกันอย่างเช่นโรคภูมิแพ้หรือโรคลมพิษอะค่ะ ก็เกิดจากการทำงานผิดพลาดของเม็ดเลือดขาว ซึ่งขาดความแม่นยำในการแยกสิ่งที่ผิดปกติออกจากสิ่งปกติ ดังนั้นการสื่อสารระหว่างแบคทีเรียในลำไส้และเม็ดเลือดขาวเปรียบเสมือนการฝึกทหารให้ทำงานได้อย่างแม่นยำมากขึ้นค่ะ จากเดิมที่เราเคยเห็นแบคทีเรียในลำไส้ของเราเป็นตัวอันตรายนะคะ หลายคนต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่แล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบคทีเรียก่อโรคเป็นเพียงส่วนน้อยเท่านั้นค่ะ ส่วนมากที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยเป็นแบคทีเรียที่ดีและมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ การที่จะทำให้เขาอยู่ในสภาวะที่เหมาะสมกับการเติบโตและการดำรงชีวิต ก็อย่าลืมทานผักผลไม้ให้เพียงพอ ทานใยอาหารพรีไบโอติกที่จะช่วยให้เขาเติบโตได้ดี เพื่อที่เราจะได้ short chain fatty acid ที่มีประโยชน์ในการบำรุงร่างกาย หรือทานพวกโยเกิร์ต กิมจิ อาหารหมักดอง ที่มีแบคทีเรียที่มีชีวิต เพื่อช่วยเสริมแบคทีเรียดีให้กับร่างกายก็ได้ค่ะ ทิ้งท้ายกันไว้อีกสักนิดนึงนะคะสำหรับคนที่สนใจรับประทาน Probiotics เสริมนะคะ ก็ควรเลือกอาหารเสริมที่มั่นใจได้ว่าแบคทีเรียเหล่านั้นมีชีวิต สามารถผ่านกรดในกระเพาะอาหารลงไปถึงลำไส้ได้ ควรเลือกที่มันมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีความหนาแน่นเนี่ยไม่ต่ำกว่าพันล้านเซลล์นะคะ ทานก่อนนอนนะคะ ควรหลีกเลี่ยงในผู้ป่วยที่มีโรคลำไส้สั้นหรือผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ทาน Probiotics การรับประทาน Prebiotic เสริม ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่จะไปช่วยเพิ่มอาหารเพิ่มการเติบโตของ Probiotics ในลำไส้อย่างเป็นธรรมชาติเช่นกันค่ะ ซึ่งแบคทีเรียเหล่านี้เมื่อได้อาหารสำหรับการเติบโตที่เพียงพอ พวกเขาก็สามารถแบ่งตัวเติบโตได้ในจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะสำหรับคนที่เริ่มทานแรกๆอาจมีแก๊สในท้องมากขึ้นนะคะ แต่ก็จะหายได้เองภายในสองสัปดาห์ค่ะ สำหรับคราวหน้านะคะ เราจะมาพูดถึงงานวิจัยอันนึงที่โด่งดังมากๆ เป็นการทดลองให้หนูมีแบคทีเรียที่ดีและแบคทีเรียที่ไม่ดี ซึ่งส่งผลกับน้ำหนักของมันอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ และติดตามกันในคราวหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ